สวัสดีครับพบกับผมมานพิมพ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดยะรังครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ ตั้งแต่เวลาบ่าย3 โมง บ่าย3 โมงเย็นถึงอะไรนะ4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ วันนี้มีของข้าวขายเยอะเลยนะครับ ซุ้มไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้
ที่ชอบที่สุดคือผัดไทยกับเกี๊ยวทอด
พี่ชอบที่สุดคือผัดไทยกับเกี๊ยวทอดอร่อยมาก
เฮ้ยเปิดไฟทำไมนะแสงสว่างนะหลัง ไฟ ปิดก่อนแล้วเดี๋ยวแบตหมด เปิดทำไมอะแสงตา
ไม่เดี๋ยวจะถ่ายเอาไว้ป้องกันแสง
เกี๊ยวทอดกับผัดไทยครับอาหาร
เกี๊ยวทอดจากผัดไทยเป็นอาหารมื้อเย็นนะครับต้องขอประทานโทษนี่นะอาบ้าชอบแกล้งครับ
เบาๆเลยครับ
อาบ้าชอบแกล้งครับอาบ้าชอบเอากล้องเนี่ยเขาสามารถอ่านนะจอสีขาวเนี่ยเอง ไปปรับไม่มั่ว ตอนนี้ก็ นี่ครับด้านนู้นนะฮะจะเป็น นี่ครับ เป็นเสื้อผ้าครับ ดูนะครับเป็นเสื้อผ้า ของใช้ในบ้านนะครับของ
เออ
เสื้อผ้ามือสองนั่นเองนะครับ นี่ครับมีของกินของใช้นะครับส่วนด้านนู้นนะครับ เป็นสนามเด็กเล่นนะครับเขาสำหรับเด็กเล่นเอาไว้สำหรับมือใหม่นะครับ ไว้สำหรับเด็กเล่นมีซุ้มต่างๆมีผัดไทย มีเกี๊ยวทอด มีข้าวยำมีขนมรันไข่อื่นเต็มไปหมดครับ เป็นต้นแล้วก็มีไก่ทอดKFCด้วยมีข้าวมันไก่ อร่อยมากเจ้านู้นอร่อยจริงๆเลยนะครับ ครับ ขอตารางอัดวิดีโอครับ เนี่ยครับ
Orang kata.
คือตอนนี้ คือ ตลาดนะครับเปิดทุกวันพฤหัสทุกวันนะทุกวันพฤหัสตั้งแต่เวลา4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับใครสนใจก็จะไปแวะกันได้ที่ตลาดนัดยะรังทุกวันพฤหัสการสัญจรหลีกเลี่ยงต้องใช้เส้นทางนะครับ จราจรในปัตตานีของเรานะครับ เนี่ยทิ้งท้ายมาด้วยตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บเรื่องอันนี้รุ่นนี่ครับเป็นเสาสัญญาณนะครับมีรถติดมากครับ
คุยเบา
พูดจริงๆตอนนี้ก็
ๆต้องพูดดังครับเพราะว่า ชาวบ้านก็ตกใจนะจะ รายการก็ต้องจับเบาๆ
นี่ครับเป็นรถ ต่างๆที่มาจอดนะครับ คือรถต่างๆมาจอดสามารถ นำ รถที่มาจอดเนี่ย มาจอดที่หน้าตลาดนะครับ หรือหน้าทุ่งหญ้าก็ได้นะครับ ก็เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับพบกันใหม่นะครับกับ Channel ฟรีไทยในทุกครับผม สวัสดีครับ